สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนแรงๆครับมื้อนี้ยามมองน้ำกันคือเก่าครับ ต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าช่องหาปลา นาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ หาปลาแม่น้ำโขง ใส่มองหกไว้ครับตอนหนึ่งมองแปด กำลังว่าสิตกอีกครับ พยายามมองหกก่อนก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เป็นตะของแท้ หน้ามันวนไปวนมาครับต้องเอาม่วงเก่าๆนะพ่อแม่พี่น้องมาใส่ ม่วงปีกายครับเพราะผมก็ม่วงหกม่วงแปดไม่ได้ม่วงปีกายเนาะ มองหกครับ มองสิบสองมื้อเช้านี่กู้ขึ้นครับบ่ไหวครับ นี่ โอ้ย่านของอยู่ เบิ่งอาการครับ โอ้บ่ของเกือบเจือ มองหกมองอู หาสิบตาครับ ส่วนแรงๆพ่อแม่พี่น้องเลยบรรยากาศ อู้ฮ้อน บรรยากาศฮ้อนๆครับ ยามมองดูตรงจับสองขาวนี่ได้พ่อแม่พี่น้อง เผื่อมันซอยเสียบ หัว มันมีดีตัว เอา มีปูมีปลาเลยพ่อแม่พี่น้องเลย อืมอืม เอา เห็นแล้วครับ อืมโอ้ เขาซ้อมเลยครับมานี่ นั่นๆปลาหมึกบ้านครับ เอ้ จวกจวก โอ้เขามองหก โอ้ใส่ใหญ่เติบได้ครับ มองสิบสองก็ถือได้ได้ตัวนี้ สองตัวแรกแห่งมันกันแล้วกันครับ มันก็สิได้ห่อซอยจังซี่แหละครับตัวใหญ่ๆมันคือนั่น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  อู้ ขอดีของมันนี่นะครับมองดู อือ ว้าว ใสงามๆครับ ปลาหมึกบาน เอา เข้าคู่หนึ่งเลยครับ น้ำมันสิอ้วนไปอ้วนมาอย่างนี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอามองเก่าๆครับมาเหรียญมองตะกี้กาย เห็นสองตัวนี่บ่ <laughs> เป็นยังครับเป็นยัง โอ้ตอกบานใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โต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  ตีแห้งบ่ได้ครับมองหน่อยโอ้ โอ้โอ้ย ถึงมองหก โอ้ มันถึงอะไร อ๋อมันมาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โอ้มันพันไว้เลยครับ โอ้ตู ติดมองหก ใส่ใหญ่ๆเลย จวก โอ้ มันเขามันเขาพงครับ อยู่เสย โอ้ ไงเด้อผมพี่น้องใส่นี่โอ้ตัวตัว โอ้เอาขอบคุณลูกคุณก็ครับโอ้ บ่ไหวบ่ไหว เรียกกันเบิ่งครับพ่อพี่น้อง โอ้ขาดเลย ของพร้อมบัดสิบหาย อ๋อของนี่ครับ โอ้ อดก่อนจังหน่อยครับ โอ้ สามตัวแล้วครับ อืม อืม ปลาย่างครับปลาย่าง โอ้ ตอนเดียวมองหก คือสิไกลที่สุดแล้วครับ โอ้เข่าปลามาครับปลามา เนี่ยนี่ปลามาพ่อพี่น้องเลย เออเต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 อ หักเงียง ใส่ไปเหลือตอนเดียวครับ โอ้ตู้ มันถือมอง ถือมองหกเสย เมื่อเช้านี่เห็นปลาหน่อยสองตัวครับเริ่มบ่ได้ลงพ่อพี่น้อง แหม สี่ครับ ถือมองหกมีใส่ใหญ่เลย เออปลาย่าง โอ้ มันมันหน่อยพี่น้องมันมัน มันมันตอนแรกครับ ไปย่างครับ โอ้ชุดพอดีครับ ชุดพอดีพ่อแม่พี่น้องเลยเอามันมันครับ สรุปผลงานรอบค่ำครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ เห็นปลานวล เอ๊ะเหมือนปลานวลจันทร์ครับปลาบักบาน ปลาบักบานปลายางเนาะ ช่วงค่ำเนาะวันนี้ ช่วงเช้าเฮ็ดปลาสองตัวครับเริ่มบ่ได้ลงโอ้มามาหมานมองหกรอบแรงครับพ่อแม่พี่น้องมันเขาเป็นช่วงนะครับปลา อืม ก็โอเคอยู่นะครับตอนเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องอันปลาตัวนี้มันมันรุ่นมองสิบสองมองสิบสี่ถือเบิดครับรุ่นนี้ อืม โอเคอยู่ครับปลายาง ตามจริงมองหกมันสิรุ่นนี้ครับ ดิ รุ่นนี้ปลามองหกแต่ว่าเป็นมองอูมันพันนะครับสองตัวนี้ อยู่เสือได้ มองหกตามจริงมันสิรุ่นนี้ครับเมืองนี้ก็เหลือทีบเลยอยู่เสือ นี่แหละครับมองอูผลประโยชน์ของมันเนาะคือมันได้อุ่ม ปลาใหญ่ไว้ครับ เอ็นสิบหางได้มองหกผมก็ดีบ่ขาดเสือเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามาชม การหาปลาของ ทีมงานนาวิงเกอินดี้ครับจ่องหาปลาแม่น้ำโขง ช่วงนี้พ่อต้อมก็ได้เรื่อยๆอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับปลาแม่น้ำโขงเนาะอืม พอได้อยากได้กินครับ ช่วงนึงนะโอ้ยมีจัดเลยพ่อแม่พี่น้องเลย มันมีหดปูหดปลาครับ อืม เอา ด่างเดียวเนี่ยครับมันก็คุ้มแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนสามสิบเมตรหนึ่งครับ เลยส่วนนี้ก็โอเคครับเอ้ย เอา มืออื่นจึงรุ่นอีกครับ ก็เบาจำเนาะ ปลามองหกตรงไหนพ่อแม่พี่น้องจะสะอ่อนทั้งยังนี่ หาใส่ได้ครับ โอเคช่วงแรงๆครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง พ่อก็ได้ปลาย่อนตัวหนึ่งครับเดี๋ยว ปลาย่อน เพิ่นก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ ใส่ดิเป็นตะเงึดดีครับ <coughs> ถึงมองหก <coughs> บัดมันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย มันก็โอเคอย่างนี้แหละครับเอา เอา บรรยากาศแรงๆครับ มื้อนี้พบพ้อกันแรงๆครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนนะครับบ่ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางมุกดาหารครับ มิดจัดเลย มีแต่แดดฮ้อนก็ฮ้อน นะครับ แจ้งจางปาง เอา สำหรับคลิปนี้บ่ต่ำก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขาว่ารับชม คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งลำๆเรื่อยๆครับ สุขุสุขคน อืม ให้พวกพ่อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับอันเดียวครับปลาแห้งเตี้ยเฮ็ดไว้ก็ดีครับ พวกปลานวลจันทร์ปลานี่มาเฮ็ดแห้งไว้โอเคแล้วครับทอดกินแซ่บ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวตามกะลาไปส่ำนี้แหละครับ มื้ออื่นพอกันไหมครับว่าสิมีปลาหยังแน่เนาะ มีมองแปดกับมองหกครับสองด่างบ่ต้องรุ่นหลายครับ เอาขอบคุณครับสำบายดี